กองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา เราเชื่อว่าสมองซีกขวาจะช่วยพัฒนาสมองซีกซ้าย การพัฒนาที่สมบูรณ์ต้องอาศัยความรู้จากวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ กองทุนเพื่อคนเก่งวิชาสุนทรียศาสตร์ จึงเกิดขึ้นโดยการเริ่มต้นของดร.จุมพลทองตันหรือโกไข่ โดยขับเคลื่อนผ่านกสจ.และมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ใช้กลไกความร่วมมือ จังหวัดพังงา กองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา ศึกษาธิการจังหวัดพังงา ภาครัฐและเอกชน การจัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่ 3 เพื่อจัดตั้งกองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนของจังหวัดพังงา สนับสนุนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนพังงาได้เรียนวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์และกระตุ้นให้สังคมได้ตื่นรู้ และเห็นความสำคัญของวิชาสุนทรียศาสตร์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างคนให้เติบโตเป็นคนดีมีสุนทรียะ มีการจัดมหกรรมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากศิลปินค่ายดังอาทิหลวงไก่ นนทนนท์ บ่าววี รัชนกศรีโลพันธ์ หนูมิเตอร์ และศิลปินรับเชิญอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี รวมทั้งการแสดงของนักเรียนในศิลปะแขนงต่างๆร่วมกับศิลปินบนเวที การจัดลานทัศนศิลป์หัตถศิลป์คีตศิลป์ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 ณ ถ้ำรถลอดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา กองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงาจัดตั้งเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2560 โดยมีวัตถุประสงค์ของกองทุนดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านสุนทรียศาสตร์ให้มีความรู้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนด้านสุนทรียศาสตร์ 3. เพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านสุนทรียศาสตร์ และสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา ที่มีความรักและสนใจประคองความฝันมุ่งสู่ความจริง 4. เพื่อจัดตั้งศูนย์ข้อมูลสารสนเทศด้านสุนทรียศาสตร์เด็กพังงาให้เป็นศูนย์รวมนักเรียนนักศึกษา ที่โดดเด่นทางด้านสุนทรียศาสตร์ทุกระดับชั้นและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางอาชีพ 5. เพื่อจัดหาและซ่อมแซมอุปกรณ์ที่มีอยู่ให้มีคุณภาพพร้อมใช้งานโดยแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ และ 6. เพื่อสนับสนุนกิจกรรมอื่นๆตามมติของคณะกรรมการ การระดมทุนโดยมีการจัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนขึ้น มีการขายเสื้อที่จัดทำขึ้นในการจัดคอนเสิร์ตในแต่ละครั้ง และระดมทุนจากทุกภาคส่วนในการหารายได้ สมทบกองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา จัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่ 3 ณ ถ้ำรถลอดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 จัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่ 4 ตอนครอบครัวสุขสันต์ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2561 ณ ถ้ำรถลอดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงา จัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่ 5 ตอนคอนเสิร์ตรักชาติ รักจังพังงาเมืองภูผาใต้ฟ้าพระบารมี เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2562 ณ ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา และจัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่ 6 ตอนพังงาผาสุข เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านย่านยาว หลักเกณฑ์การให้ทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียน โดยให้ทุนการศึกษาในการเรียนสาขาศิลป์จนจบปริญญาตรีต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา รวมทั้งระดับปวช ในสถานศึกษาทุกสังกัดจังหวัดพังงา 2. มีความโดดเด่นมุ่งมั่น รักและสนใจในวิชาสุนทรียศาสตร์1ใน 4 สาขาได้แก่คีตศิลป์นาฏศิลป์ วรรณศิลป์และทัศนศิลป์ 3. มีความตั้งใจจะเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาภาควิชาที่เกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ 4. มีความประพฤติดีและมีจิตอาสา 5. ครอบครัวมีฐานะยากจน 6. ไม่เป็นผู้ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องใด ๆ อยู่แล้ว 7. มีผลการเรียนเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ที่กำหนดของสถานศึกษานั้นๆ การขับเคลื่อนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน ส่งออกเพื่อให้น้องไปถึงฝันสุนทรียศาสตร์ สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา ที่มีความรักและสนใจทุนประคองความฝันมุ่งสู่ความจริง ระดับประถมศึกษาคนละ 500 บาทต่อเดือน ระดับมัธยมศึกษา หรือปวช คนละ 1,000 บาทต่อเดือน และระดับมหาวิทยาลัยคนละ 2,000 บาทต่อเดือน โดยเริ่มดำเนินการสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีความสามารถ และสนใจด้านสุนทรียศาสตร์ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 เป็นต้นมา จำนวน 3 รุ่น รุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2560 จำนวน 14 คน รุ่นที่ 2 ปีการศึกษา 2561 จำนวน 11 คน รุ่นที่ 3 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 10 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้ง 3 รุ่นจำนวน 35 คน มีนักเรียนไม่เข้าหลักเกณฑ์การรับทุนจำนวน 16 คน ปัจจุบันมีนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 16 คน รวมจ่ายเป็นทุนเดือนละ 27,000 บาท และมีนักเรียนที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน 3 คน คือ 1. นางสาวสริตาแซ่ฟู เป็นนักเรียนทุนรุ่นที่ 2 ปีการศึกษา 2561 และสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2565 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2 นางสาวสโรชาผู้อมร เป็นนักเรียนทุนรุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2560 และสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2566 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ 3 นายกสมาพรหมรัตน์เป็นนักเรียนทุนรุ่นที่ 2 ปีการศึกษา 2561 และสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2566 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 คณะกรรมการดำเนินงานกองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียน พิจารณาคัดเลือกนักเรียนทุนรุ่นที่ 4 มีนักเรียนสมัครเข้ารับการพิจารณาทั้งสิ้นจำนวน 42 คน และมีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาจำนวน 12 คนในสาขานาฏศิลป์ คีตศิลป์ และทัศนศิลป์สาขาละ 4 คน สรุปผลการดำเนินงาน เริ่มต้นจากการเชิญคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจากทุกสังกัดการศึกษาในจังหวัดพังงา มาร่วมหารือแลกเปลี่ยนปัญหาการเรียนการสอนกัน จากนั้นจัดการอบรมเพื่อหาแนวทางวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมก่อนจะนำเข้าสู่การจัดคอนเสิร์ตเมื่อปี 2560 เพื่อก่อตั้งกองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา กองทุนจึงเริ่มจัดกิจกรรมอบรมต่างๆอย่างหลากหลาย ทั้งแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ในทุกสาขาของศิลปะ มาเปิดโลกทัศน์ให้กับคุณครูและเด็กนักเรียนทั่วทั้งจังหวัดพังงา ภายหลังคอนเสิร์ตเมื่อปี 2560 กองทุนยังคงเดินหน้าจัดการอบรมสัมมนาให้คุณครูและนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่ครบถ้วนมากขึ้น เช่นการอบรมนาฏยศัพท์เพื่อการเรียนการสอน การสอนดนตรีอย่างไรให้สนุกโดยร่วมมือกับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ภาควิชาดนตรีศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ส่งเสริมสนับสนุนด้านสุนทรียศาสตร์อบรมขลุ่ยไทย โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กิจกรรมซ่อมสร้างเสริมวิชาดนตรีในโรงเรียนร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นต้น และจัดคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2566 จำนวน 4 ครั้ง กองทุนพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา มีแผนที่จะดำเนินการจดทะเบียนเป็นมูลนิธิพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา ร่วมมือสร้างเมืองสุนทรียศาสตร์ เพิ่มโอกาสให้เยาวชนและสังคม ขับเคลื่อนด้วยความคิดสร้างสรรค์ ประมวลภาพคอนเสิร์ตพี่ร้องให้น้องได้เรียนจังหวัดพังงา
วันที่พี่เดินทางจากบ้านไปตามฝันไกล ตั้งใจ จะไปเป็นดาวดวงนั้น ถึงวันเหนื่อยล้าให้คิดถึงความผูกพันที่เรามีให้กันตลอดมา
ฝันของพี่มาไกล แม้มันยังไม่ถึง แต่ใจ ยังคิดถึงน้องอยู่นะ ใครช่วยเติมฝัน ประคองให้น้องไขว่คว้าใครจะช่วยค้นหาความเป็นตัวตน
ขอให้ได้ รู้ว่าน้องยังขาดหาย อะไรที่เติมเต็มได้พี่จะทำ
พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน
ได้อ่านได้เขียนได้มีวิชาติดตัวต่อไป
ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่
ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องการ
เพราะเรารักบ้านเรา เราจึงมาช่วยกัน แต่งเติมความฝันในการศึกษา
ให้น้องๆได้ภูมิใจ ว่าโลกที่ก้าวหน้า เพราะมือซ้ายและขวา ของน้องเอง
ขอให้ได้ รู้ว่าน้องยังขาดหาย อะไรที่เติมเต็มได้พี่จะทำ
พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน ได้อ่านได้เขียนได้มีวิชาติดตัวต่อไป ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่ ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องการ จะเรียนจะรู้อะไร ก็ตามใจที่ฝัน นะ
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเป็นคนดี
พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน ได้อ่านได้เขี ยนได้มีวิชาติดตัวต่อไป ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่ ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องการ มุ่งสู่จุดหมาย ตามใจที่เธอต้องการ